ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
เรายังอยู่กับแชมป์2สมัย บูม นักแสดงคาบาเร่โชว์ที่มาสู้เพื่อพ่อ ต้องมาปะทะกับช่างสำรวจท่อ ที่มาสู้หวังคว้าทุนไปปิดหนี้ เรามาลุ้นเอาใจช่วยทั้งคู่ไปพร้อมกันครับ
แชมป์ของเราในวันนี้แชมป์2สมัยนักแสดงจากอากาซ่าซึ่งตอนนี้มีเงินสะสมอยู่ 25,000 บาทจากเงินชัยโย ประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชัยโย บูมจากกาฬสินธุ์ บูมจ้า สวัสดีครับเชิญเลยยามที่เลย เป็นไงการป้องกันแชมป์มันตื่นเต้นไหมจ๊ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมากนะเอาละวันนี้ด่านต่อไปเลยนะฮะวันนี้พบกับช่างสำรวจท่อขอสู้ปิดหนี้หวังกลับไปอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวคุณใหม่จากสุรินทร์ เฮ้ สวัสดีครับตรงนี้นะคุณใหม่ โอเคแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววลีไหมชัย ชื่อเล่นชื่อใหม่ อายุ 35 ปี มาจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับปัจจุบันเป็นช่างสำรวจท่ออยู่
ใช่ค่ะ
ท่อเป็นท่อประเภทไหนฮะ
เป็นท่อประปาของเราเนี่ยค่ะ
อ๋อท่อประปาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
สำรวจยังไงอ่ะ
ใช้วิธีการฟังการดู
อ๋อ คือต้องใช้ประสาทสัมผัส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รับงานทีรับเป็นหลังหรือว่า รับยังไงฮะ
เป็นของการประปาค่ะ เป็นท่อเมนทั้งหมดอะค่ะ
อ๋อเราเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นบริษัทซัพพลายเออร์เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เขาจะจ้างเหมาไปโซนนี้ก็ว่าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ๋องานนี้ยากไหม
ยากเหมือนกันค่ะ ทุกคนที่ไปทำงานนี้จะต้องได้รับการอบรม
อ๋อ
ค่ะ ได้รับการอบรม
ต้องมีใบประกาศ
มีใบอบรมด้วยค่ะ
โอ
ขั้น้พื้นฐานขั้นสูง ค่ะ
อ๋อตอนนี้ได้ขั้นไหนมาแล้วคะ
ขั้นสูงค่ะ
นี่ไปดูเรื่องราวของคุณใหม่กันครับผมเชิญครับ
ปัจจุบันเป็นผู้รับเหมาเกี่ยวกับการสำรวจท่อรั่วของการประปาจ้ะ หน้าที่ของผู้รับเหมาก็คือรับงานจากการประปาว่าวันนี้ท่อน้ำมีปัญหาหรือว่าแตกที่จุดไหนเราก็รับงานตรงนั้นมาแล้วก็ส่งต่อลูกน้องอีกทีหนึ่งให้เขาหาท่อรั่วจุดรั่วจุดแตกค่ะ รูปแบบงานมี2รูปแบบก็คือแบบเดินตามแผนก็คือเดินปกติเขาก็จะให้งานมาปกติแล้วก็เดินตามท่อเมนท่อในหมู่บ้านหรือตามข้างถนนว่ามีแตกรั่วไหมถ้ามีก็มาร์กจุดไว้แล้วก็ส่งให้ผู้รับเหมาเข้าซ่อมอีกทีแต่ถ้าเป็นแบบเร่งด่วนก็คือท่อแตกแบบไม่ทราบสาเหตุทำให้น้ำไม่ไหลทั้งเมืองอย่างนี้เราต้องเร่งเอาคนไปเดินหาให้เร็วที่สุดอะค่ะเพื่อแก้ปัญหาในการใช้น้ำให้เร็วที่สุด เมื่อได้รับงานแล้วว่ามีท่อแตกพวกที่จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเป็นท่อเหล็กยาวๆเป็นแท่งยาวๆเขาเรียกว่าอะคูสติกหลอดซึ่งเครื่องมือนี้มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างในใช้การฟังก็ไปจิ้มฟังจุดที่เราสงสัยว่ามีท่อแตกหรือท่อรั่ว แต่ก่อนทำอาชีพเป็นผู้ช่วยพยาบาล แล้วทีนี้เวลาพักผ่อนน้อยสุขภาพไม่ค่อยดี แฟนก็เลยชักชวนว่าให้มาทำด้วย เข้ามาเป็นลูกน้องเขาก่อน แล้วก็ไปเข้าอบรม แล้วก็เรียนเสริมไปด้วยจนได้วุฒิปวสมาค่ะ ครอบครัวที่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ตอนนี้อยู่กัน5คน คือมีแม่มีน้องสาวแล้วก็ลูกอีก3คน ก็ช่วงโควิดก็คืองานที่นี่หยุดหมดเลย ก็เลยกลับไปอยู่ที่บ้านหาอาชีพ แล้วก็ไปเจออาชีพหนึ่งเป็นอาชีพร้านสะดวกซื้อของแบรนด์หนึ่งอะค่ะ ก็เลยมาทำร้านกู้ธนาคารธนาคารหนึ่งนะคะ ได้มา 500,000 แล้วก็เนื่องด้วยการบริหารการจัดการและการศึกษาที่ยังศึกษาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้ไปไม่รอดอะค่ะ แล้วก็มีหนี้ตรงนั้น 500,000 ของธนาคาร แล้วก็มีหนี้นอกระบบซึ่งเราอยากให้มีร้านอยู่ต่อ ก็เลยไปกู้หนี้นอกระบบถ้าจะไม่ผิด 200,000 ได้ เพื่อที่จะทำให้ร้านอยู่ต่ออยู่รอด แต่สุดท้ายก็ไม่รอด ตอนนั้นคือเครียดมากทั้งหนี้นอกระบบหนี้ในระบบการเป็นอยู่ก็แย่แย่มาก แต่คิดถึงหน้าแม่ลูกแล้วก็สามีซึ่งเขาให้กำลังใจดีมาก ก็เลยลุกขึ้นมาสู้แล้วก็พอดีกับจังหวะที่โควิดเริ่มซาพี่ๆที่เขาทำงานที่เราเคยทำอยู่โทรไปชักชวนให้ขึ้นมาทำก็เลยได้ตัดสินใจขึ้นมาที่ชลบุรีก็ได้ทำจนมาถึงทุกวันนี้ เป้าหมายที่มารายการดวลเพลงชิงทุนวันนี้ก็คืออยากได้เงินสักก้อนหนึ่งไปปิดหนี้นอกระบบ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากปิดหนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ถ้ามีเงินเหลือเก็บก็เอาไว้เป็นทุนการศึกษาลูก พาแม่ไปเที่ยว พาไปเที่ยวไปกินของอร่อยๆขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้ำเด้อจ้า
ยืนบนถนนทนสู้เพื่อฝัน ลำพัง
คือแตนรู้สึกรับรู้ถึงความรู้สึกของเขาอะ
มีการเข้าไปอยู่ในเพลงที่ดีมาก
เอาที่เธอสบายใจ ถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง
มันจะแซ่บมากกว่านี้ถ้าหนูปล่อยให้มันสุดไปเลยลูก
พี่ตายอยากให้เราปลดปล่อย พลังออกมามากกว่านี้
ส่วนเรื่องรายละเอียดมีเรื่องต้องซ่อม
จับแจกกันมาอย่างต่อเนื่องฮะกับแคมเปญอร่อยดีรวยทะลุ10 ล้านแจกทองทุกภาคทั่วไทยปี 2 แจกโชคทุกวันทั่วไทยให้ทั้งลูกค้าที่ใช้และร้านค้าที่ขายกะทิอร่อยดีทุกภาคทั่วไทยได้เป็นเศรษฐีอร่อยดียิ้มฉ่ำหน้าบ้านกันข้ามปี โชคชนิดหนึ่งทองคำมูลค่า 5,000 บาท ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทั้งลูกค้าและร้านค้า โชคใหญ่ชนิดที่ 2 ลูกค้าที่ใช้ลุ้นทองคำรวมมูลค่า 5 ล้านบาท ร้านค้าที่ขายลุ้นทองคำรวมมูลค่า 1 ล้านบาทแจกทุกภาคทั่วไทยมากกว่า 10 ล้านบา ทเพียงตัดกล่องกะทิอร่อยดีด้านภาษาไทยที่มีเชฟชุมพลและสติกเกอร์รวยทะลุ10 ล้านปี 2 ขนาดใดก็ได้หรือคูปองในลังเขียนชื่อหรือพิมพ์ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรส่งทางไปรษณีย์มาที่ตู้ปน89ปนบางเสาธงสมุทรปราการ10570หรือเห็นกล่องรับชิ้นส่วนแบบนี้ไหนก็หย่อนกันเข้าไปได้เยอะๆเลยจ้า เตรียมรับโชคทองยิ้มฉ่ำหน้าบานกันข้ามปีกับกะทิ 100% ตราอร่อยดี